แต่พอมาดื่มนะครับมาเลือกดื่มน้ำผักปั่น ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นนะครับทำให้ ทานข้าวก็อร่อยนะครับในมื้อต่อๆไปสมมติว่าทานตอนเช้าพอมื้อเที่ยงทานข้าวทานกับอย่างอื่นก็อร่อยนะครับดีขึ้น แล้วก็ทำให้นอนหลับสบายระบบวงจรชีวิตของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเรากินเจถ้ากินได้จริงๆไม่ไม่ต้องกลับไปกินเนื้อสัตว์มันก็จะทำให้ระบบที่เรียกว่าไม่ต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าคุณค่าทางอาหารทางเจก็มีครบแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเบียดเบียนหรือทำลายสัตว์อื่นนะครับทีนี้แต่ถ้าทำได้ก็จะดีมากๆครับ